สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกคนนะคะ วันนี้พบกันอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันพุธนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะ เราพบกันเช่นเคยเป็นคลิปที่2นะคะ คลิปของวรดานี่คลิปที่700กว่าแล้วนะคะ ขอให้ท่านดู EP ด้านบนนะคะ แล้วก็ดู number นะคะ number นี้นะคะ วันนี้คลิปที่2นี้วรดาก็จะมานำเสนอกระเป๋าน้อยนะคะ วันนี้เพิ่งได้มานะคะ ได้มาสดๆร้อนๆร้อนๆเลยนะคะ สินค้าราคายังโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ ปกติแล้วกระเป๋ารุ่นนี้ขาย199นะคะ199หน้าร้านวรดานะคะ แต่เราขายในพ่อแม่พี่น้อง FC ของช่อง YouTube ของเรานี้นะคะ เราขายในราคามิตรภาพนะคะ เพียงใบละ130 บาท2ใบ2ใบ250นะคะ ราคาแบบนี้หาไม่ได้นะคะ แล้วสินค้าไม่มีด้วยนะคะ ตอนนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ เมื่อท่านใดต้องการนะคะ add ไลน์มาเลยนะคะ มีในคลิปนี้มีหมดเท่านี้นะคะ เพราะว่าสินค้าไม่มีแย่งกันซื้อแย่งกันขายนะคะ เพราะว่าสินค้าน้อยแต่คนขายถูกนะคะ เอาไปฝากไปต้อนนะคะ ไปให้ของขวัญลูกหลานให้ของขวัญพนักงานบริษัทใหญ่ ๆ ได้นะคะ ปกติที่อื่นๆนะที่ ต่างอำเภอต่างจังหวัดที่ไกลๆนะคะ ไม่ขายนะคะ ราคานี้ขายสูงกว่านี้ แต่เราขายในราคามิตรภาพนะคะ เป็นกระเป๋าใส่สตังค์นะคะ ใส่สตังค์แล้วก็ห้อยศอกไปตลาดได้พอดีน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ number 1นะคะลาย S ลายพระราชทานนะคะวรดาติด number ไว้ทุกอันนะคะ ใบละ130 2ใบ250นะคะ เมื่อท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะวรดานำเสนอราคามิตรภาพแล้วก็ติด number ไว้ทุกอันเลยนะคะ number 1นะคะ number 1มีไม่กี่ใบนะคะ เหลืออยู่ประมาณ4ใบนะคะ อันนี้ก็ number 1นะคะ ถ้าเรายังไม่รูดจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ถ้าเรารูดก็จะเข้ามาแบบนี้สวยน่ารักค่ะ กระเป๋านะคะ อันนี้ number 1นะคะ number 1นะคะ250 บาท เอาลายอื่นค่ะเข้ากันได้นะคะ ต่อมาเป็น number 2มีอยู่2ใบนะคะ อันนี้ number 2นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 2มีอยู่2ใบนะคะ เมื่อท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะ number 2เราจะเอาคะเขากับลายอื่นได้นะคะ ใบละ130 บาท กติกาเหมือนเดิมนะคะ โอนก่อนส่งสินค้านะคะ number 2ผ่านไปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต่อมาเป็น number 3นะคะ number 3นี่ก็ยังเหลืออยู่2ใบนะคะ เพราะว่าห้อยอยู่ข้างนอกอีกวรดายกเพียงใบเดียวนะคะ อันนี้ number 3นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะวรดาติด number ไว้ทุกอันเลยนะคะ ใบละ130 2ใบ250วันนี้เพิ่งได้มานะคะ ได้มาเรื่อยๆ บางทีวรดาก็ขายหน้าร้านยังไม่ได้เอาขึ้นไลฟ์เลยนะคะ ลูกค้ามารับไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็นกระเป๋านี่ค่ะ กระเป๋าน้อยรูดซิปนะคะ ให้โปรโมชั่นช่วงเดือนเข้าพรรษาออกพรรษานะคะ อันนี้เป็น number 4นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ number 4นะคะ มียังเหลืออีกอยู่2ใบนะคะ ห้อยอยู่ฝั่งนอกนะคะ เมื่อท่านใดต้องการรีบเอาเลยนะคะ สินค้าไม่ได้มีมาตลอดนะคะ number 4นะคะ230 บาทเท่านั้นจ้า ต่อไปเป็น number 5นะคะ number 5นี่ก็มีอยู่หลายใบนะคะเนี่ยดึงเข้าแบบนี้ก็สวยน่ารักทุกใบเลยนะคะ number 5นะคะ number 5นะคะ130 บาทเช่นกันนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปมาเลยนะคะ add แคปมาเลยนะคะ number 5นะคะ ท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะเห็นสวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ อยู่ด้านนอกก็มีอีกไม่กี่ใบนะคะ ท่านใดเข้ามาช้าอาจจะไม่ทันเพื่อนๆนะคะ ซื้อไว้ฝากไว้ต้อนนะคะ ช่วงปีใหม่ไม่มีของนะคะ แล้วก็มาเป็น number 6นี่ก็สวย แต่ number 6จะเป็นจุกบนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่างนี้นะคะ เป็นจุกบนนะคะ ลายเดียวกันแต่จุกบนนี่ค่ะ มีติด number ไว้ทุกอันนะคะ อันนี้ number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปมาเลยนะคะ number 6นะคะ130 บาทนะคะ เมื่อท่านใดสนใจเมื่อท่านใดต้องการแคปหน้าจอได้นะคะ130 บาท number 6นะคะ number 6นะคะมีนะคะ อันนี้ก็ number 6นะคะ ท่านใดสนใจ add เลยนะคะ แคปมาเลยนะคะ number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ อันนี้เป็น number 7นะคะ number 7สวยงามทุกอัน number 7นี้เป็นหูนี้นะคะ มันจะเป็นสลับกันนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ อันนี้ number 7นะคะ สวยนะคะ number 7นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปมาเลยนะคะ สวยทุกใบงามทุกผืนนะคะ สวยทุกใบงามทุกใบนะคะ number 7นะคะ ต่อมาเป็น number 8นะคะ number 8นี่เป็นจุกบนนะคะนี่ค่ะ จุกบนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add มาเลยนะคะ อันนี้ number 8นะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษในราคามิตรภาพนะคะ888นะคะ130 บาทเท่านั้นจ้า นี่ก็เบอร์8นะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ อันนี้ก็ number 8นะคะ เป็นจุกบนนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ หาได้ยากนะคะ ถ้าเราไม่มีผ้าเศษจากตัดเสื้อตัดกางเกงไม่ได้นะคะ ไม่ได้ทุนไม่ได้อะไรนะคะ อันนี้ number 8นะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเรางามนะคะ number 8นะคะ ต่อมาเราจะมาเป็นสายยาวนะคะ สายยาวรุ่นนี้นะคะ ได้มาใหม่ ๆ เลยนะคะ มาได้เพียง5ใบนะคะ ได้มา5ใบ ได้มา7ใบวรดาขายหน้าร้านไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เมื่อท่านสนใจท่านแคปหน้าจอเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขายในราคาใบละ150เท่านั้นนะคะ เป็นกระเป๋าสายยาวนะคะ สวยนะคะนี่ค่ะ ใบที่1นะคะ เมื่อท่านสนใจท่านแคปเลยนะคะ add ไลน์มาเลยนะคะ ใบที่1นะคะ ใบที่2นะคะ นี่ค่ะ มีอยู่5ใบเท่านั้นนะคะ เพราะสินค้ามาทั้งหมด7ใบวรดาขายหน้าร้านไปแล้วนะคะ สวยนะคะค่ะ150 บาทนะคะ เมื่อท่านซื้อไปฝากไปต้อนโอเคเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายงามมากนะคะ อันนี้ก็มีอีกแล้วนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ เมื่อท่านต้องการท่าน add ไลน์แคปมาเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าย่ามเล็กนะคะ กระเป๋าย่ามเล็กนะคะ เมื่อท่านสนใจแวะเวียนมาได้เลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ ใบละ150 บาทจ้า แล้วก็มาเป็นสายยาวนะคะ สายยาวนี้มาได้อยู่2ใบนะคะ นี่ค่ะ2ใบสายยาวนะคะเรานำเสนอให้ท่านเลยในราคาเหมือนเดิมนะคะ150 บาทนะคะ อันนี้ด้านนี้นะคะนี่ค่ะสวยค่ะ ด้านนี้ อันนี้ด้านนี้นะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ เอาใบที่1ก็ได้ใบที่2ก็สวยมีอยู่2ใบเท่านั้นนะคะเพราะสินค้าทำไม่ทันนะคะ สินค้าทำไม่ทันทอไม่ทันนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพเลยนะคะ ขายเบาๆในราคาพิเศษพิเศษเลยนะคะ ขายเบาๆนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเลยนะคะ และเราก็จะมีกระเป๋าย่ามใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราสอยลงมาให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ กระเป๋าย่ามใหญ่นี่สวยนะคะ แต่มันตัดไม่ทันนะคะ สินค้ามีเท่านี้นะคะ ตัดไม่ทันนะคะ ตัดไม่ทันจริงๆ เพราะเราขายในราคาถูกนะคะ กระเป๋าย่ามนะคะ อันนี้วรดาได้มา2วันก่อนได้มาเพียง3ใบนะคะวรดาขายไปแล้วนะคะ จากใบละ500เราไม่ขายนะคะ ตัวนี้เราขายเพียง350 บาทนะคะ เมื่อท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะ ใบรองใหญ่นะคะ เหลือใบเดียวนะคะ350นะคะ และตัวนี้นะคะวรดาก็ขายลดหลั่นพิเศษเป็นใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่สวยงามนะคะ แต่วรดาลดหลั่นเป็นงานที่ไม่แต่งนะคะ เป็นงานคามเรียบๆ300 บาทนะคะ มีอยู่2ใบนะคะ ท่านใดสนใจแอดหน้าจอนะคะ300 บาทนะคะ ขายโปรให้เลยนะคะ300 บาทเท่านั้นจ้า มีอยู่2ใบนะคะ เป็นงานที่คามเต็มนะคะ ถ้าเป็นคามแต่งแล้วก็จะมีอยู่2ใบ อันนี้เป็นใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่จากใบละ600 700ไม่ขาย เราก็นำเสนอขายในราคามิตรภาพเพียง390คือใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่สุดๆนี้คือ390 บาทนะคะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ใช้สะพายไปตลาดก็ได้สะพายไปโรงเรียนสะพายใส่ iPad ได้นะคะ สินค้าของเรางามนะคะ ไม่ใช่สินค้าตกค้างนะคะ สินค้าสวยตัดมาไม่ทันทอมาไม่ทันนะคะ เมื่อท่านสนใจท่านต้องการอะไรก็แอดไลน์หาวรดานะคะ ท่านก็ต้องการอะไรข้อสำคัญให้ท่านดูใน YouTube นะคะ เพราะวรดาไม่สามารถจะดูให้ท่านทุกๆอย่างนะคะ งานหน้าร้านเราก็มีงานขายเราก็มีแล้ววรดาคนเดียวนะคะ ขอให้ท่านดูก่อนนะคะ ดูใน YouTube ก่อน ถ้าท่านสนใจก็แคปหน้าจอนะคะ หรือถ้าท่านแคปไม่เป็นแม่แคปไม่เป็นก็ให้ดู EP นะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็ดู number วรดาจะดูให้นะคะ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ดูสินค้าให้ละเอียดแล้วก็ชอบด้วยความจริงใจนะคะ เพราะว่าวรดาขายของก็ขายด้วยความจริงใจนะคะคำว่าที่จริงใจของเราคือ ถ้าท่านต้องการท่านก็รับท่านไม่ต้องการท่านก็บอกไม่รับแค่นั้นไม่มีปัญหานี่คือความจริงใจซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ใช่มาแล้วโอ้ยถ่ายให้ดูหน่อยอันนั่นอันนี้อันนี้อันนั้นไม่จบไม่สิ้นแล้วผลสุดท้ายตอบขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ ไม่ปลื้มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็เห็นใจแม่ค้าด้วยนะคะ เพราะว่าคนเราก็ต่างมีอาชีพทำมาหากินคนละอย่างกันนะคะ สุดท้ายแล้วขอขอบพระคุณทุกๆคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอขอบพระคุณที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณค่ะ ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ